และ Miss Universe Thailand คนใหม่ของเราได้แก่ เอ็ม ยู ที หนึ่งเก้า แอนแอนนาเสืองามเอี่ยม ขอเรียนเชิญคุณแอนชิลีสกอตแคมเมสครับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด มอบมงกุฎ Power of Resilience จากโมวาดและสายสะพายประจำตำแหน่ง และขอเรียนเชิญแม่ปุ้ยด้วยนะครับ คุณปิยพรแสนโกสิทธิ์ครับมอบเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจาก ที พี เอ็น Global